สวัสดีคอฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้ หนึ่ง คู่น่าลุยครับ มองไปครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เป็นคู่ของด้านแมนซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของคลับบรูซครับ ผลงานที่ผ่านมาของแมนซิตี้ครับนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกครับเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเชลซีมาได้ครับที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับนะแบบสุดมันเลยครับเพราะว่าครึ่งแรกโดนนำก่อนด้วยครับที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับนะแล้วก็มาจบนะครับในครึ่งหลังอีก สอง ประตูนะครับนะที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับก็ชนะไปนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับในศึก ยู ซี แอล เนี่ยนะครับบุกไปเยือนทางของปารีสนี่ครับนะก็แพ้มานะครับนะที่ สี่ประตูต่อสองในขณะที่นำเขาก่อนด้วย สองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ก็น่าจะมาแก้มือเลยนะครับแล้วก็สภาพความพร้อมของแมนซิตี้วันนี้ครับวันนี้ก็น่าจะจัดชุดนะครับนะเด็กๆลงครับส่วนนะครับทางด้านของโอมามามูสนะครับวันนี้ก็จะได้ลงประจำการเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่ากองหลังนะครับคูซานอฟวันนี้น่าจะไม่ได้ลงครับน่าจะส่งทางด้านของจอห์นสโตลงแทนนะครับนะแล้วก็วันนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับซาวินโยนะครับมามูสนะครับแล้วก็โฟเดนนะครับมาทางด้านของโควาซิชด้วยนะครับแล้วก็เดอะบอยครับตอนนี้โควาซิชกำลังเล่นฟอร์มได้ดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็มาทางด้านของกวาดิโอนะครับครบเครื่องนะครับสำหรับแมนซิตี้วันนี้ครับส่วนเรื่องของคลับบรูซเองครับวันนี้ก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บใดๆครับวันนี้จัดชุดใหญ่ลงเลยครับเพื่อคะแนนสำคัญนี้เช่นเดียวกันครับแต่ส่วนทางด้านของแมนซิตี้คะแนนนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับวันนี้นะครับนะทั้งสองฝ่ายนะครับนะต่างต้องเอาคะแนนด้วยกันครับมองว่าวันนี้เนี่ยกำแพงที่เปิดมานะครับต้องมีนะครับนะถึงสามตุงถึงจะได้เฮครับสำหรับแมนซิตี้วันนี้ผมบอกเลยว่านะครับในความผิดพลาดต่างๆในนัดที่แล้วที่เจอเชลซีครับจะมาปรากฏให้เห็นในนัดนี้แน่นอนครับวันนี้นะครับแมนซิตี้จะเปิดบ้านถล่มนะครับทางด้านของคลับบรูซเนี่ยนะครับได้เกินถึงสามประตูแน่นอนครับคู่นี้ให้เราเชียร์ไปที่แมนซิตี้ได้เลยครับใครอยากรับแนวทางที่มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับและตามเข้ามาเจอต่อในแก๊งบ้านบอลผมได้เลยสวัสดีครับ